คุณแม่คะ หมดแล้วเหรอ อยากกินอีก
วันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์อาหารเปียกแมวสูตรพรีเมียมให้สนิมกัน แต่ก่อนเซอร์ไพรส์ขอปิดตาหนิมก่อนนะคะ
เร็วๆเลยหนิมกลัว
ไม่ต้องกลัวเลย แต่ว่าอย่าแอบดูล่ะ
มืดสนิทเลย
นี่เลยอาหารเปียกแมวสูตรพรีเมียม Delisign Elite Special Set มีทั้งหมด 4 สูตร อ้าวสนิมเห็นหมดแล้วอะขี้โกงมาก อ่ะจะกินซองไหนก่อนให้เลือก
ผ้ามันหลุดเองค่ะหนิมเอาช่องนี้
โอเค สีฟ้านะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นสูตร Sea Bass Serenade ปลากระพงเนื้อขาวนะคะ กลิ่นหอมมาก เนื้อปลาเยอะเลย และเขาใช้วัตถุดิบที่แสนจะพรีเมียม โปรตีนจากเนื้อสัตว์ 100%ปราศจากธัญพืช ไม่เติมเกลือฟอสฟอรัสต่ำ และดีต่อไตมากๆ
งำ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 อร่อยจังเลยงำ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 เนื้อปลาสุดยอดอยากให้คุณแม่ให้ทุกวันเลยงำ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 
สนิมกินจนถ้วยแทบสะอาดเลย
อร่อยมากเลย เห็นมีอีก3ซองรสอะไรบ้างนะหนิมอยากกิน
ก็จะมีสูตร All Beef Royal เนื้อวัวคุณภาพนำเข้า
เนื้อ
สูตรมากุโร Majesty with Seafood Bloom เนื้อปลามากุโระและสูตรแซลมอน Sovereign Mousse มูสเนื้อปลาแซลมอน และจะบอกว่าเดลิไซน์เป็นแบรนด์คุณภาพ บริษัทเดียวกันกับวิตามินแมวเรียว VF Core
โหหนิมกินบ่อยอันนั้นน่ะ
และถ้าใครอยากยกระดับมื้ออาหารด้วยท็อปปิ้งสุดพรีเมียมให้กับเจ้านายตัวน้อยสนิม
แบบ
ไปหาซื้อกันได้ที่เพจช็อปทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์นะคะ